กลับมาในเรื่องของอุทกภัยกันสักนิดนึงค่ะ นอกเหนือจากการช่วยเหลือต่างๆแล้วนะคะหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการให้กำลังใจนั่นเองค่ะโดยเรื่องนี้นะคะทางด้านของว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะท่านได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยนะคะหมู่ที่หกตำบลรือเสาะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสพร้อมกับมีการมอบถุงความห่วงใยจากสภากาชาดไทยค่ะ โดยว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ได้เน้นย้ำนะคะว่าในพื้นที่ต้องสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนในการรักษาชีวิตและขอให้ประชาชนให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่พร้อมกล่าวเน้นย้ำค่ะว่าทางราชการได้เร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยซึ่งก็เป็นไปตามระเบียบทางราชการสำหรับภาพรวมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจากสถานการณ์อุทกภัยค่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบันนี้มีบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวน หกร้อยเจ็ด ครัวเรือนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คนส่วนบ้านเรือนได้รับความเสียหายที่เสียหายมากนะคะ สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน แปดสิบสอง หลังและเสียหายน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สี่ร้อยหกสิบแปด หลังขณะที่สถานภาพที่ดินนะคะผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินจำนวน ห้าร้อยยี่สิบ หลังโดยทางราชการก็เร่งให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบอุทกภัยโดยด่วนค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ยังได้เยี่ยมการให้บริการงานทะเบียนและออกบัตรประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอรือเสาะเพื่อเยี่ยมการให้บริการงานทะเบียนและออกบัตรประชาชนให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยที่เอกสารทางราชการเสียหายจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอรือเสาะในช่วงที่ผ่านมาครับโดยเปิดให้บริการงานทะเบียนและออกบัตรประชาชนณที่ว่าการอำเภอรือเสาะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสในวันเสาร์ที่หกมกราคมและวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นผลกระทบที่ได้รับนอกจากเรื่องของความเป็นอยู่แล้วก็มีเรื่องของเอกสารทางราชการก็ออกมาอำนวยความสะดวกกันนะครับ
อืม